อันเนี้ยเราตอบจากการเดาหรือความรู้
ความรู้สิคะ
เหรอ
ที่คนอื่นค่ะ
จะพูดทำไม
พูดเฉย
ยังอยู่กับเรานะฮะในรายการดีที่รู้ by DDproperty นะครับรายการที่จะทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์กลายเป็นเรื่องง่ายมากและยังอยู่กับผมอูธีรยุทธ์รวมทั้งคุณมะเขือคุณลอเลนและคุณแคมมนัสวีด้วย ก็สำหรับความเดิมตอนที่แล้วก็คือคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยเช่าห้องคอนโดอะไรแบบนี้นะฮะก็คือคุณดีเนี่ยเขาปล่อยเช่าห้องปรากฏว่าผู้เช่าก็คือคุณซีค้างค่าเช่า2เดือนแล้วก็ทำห้องสกปรกคือด้วยความที่ค้างค่าเช่าเนี่ยเจ้าของห้องก็เลยบุกไป ย้ายข้าวของออกมาทีนี้คำถามของเราก็เลยถามว่าทำได้หรือไม่ในฐานะที่เป็นเจ้าของห้องใช่ไหมฮะวันนี้มีคำตอบจากกูรูของเรานะฮะคุณโอปกรณ์อุ่นหิรัญยสกุลนะครับมาให้คำตอบกับพวกเรากันไปฟังกันครับ
ผมมองว่าข้อเท็จจริงแค่นี้นะครับการกระทำของคุณดีเนี่ยไม่น่าจะผิดเพราะว่า ผู้เช่าเนี่ยคือคุณซีเนี่ยมี พฤติการสละการครอบครองแล้วคือ สำหรับอสังหาริมทรัพย์ประเภทห้องเช่าเนี่ยนะมัน มีลักษณะการอยู่อาศัยแบบไม่ถาวรเป็นการชั่วคราวนะครับการที่ละทิ้งไม่อยู่เนี่ยถึงเป็นเวลาถึง2เดือนติดต่อกันโดยที่ไม่ได้ชำระค่าเช่าด้วยไม่ได้มีพฤติการแบบกลับมาให้เห็นหน้าอะไรเลยนะครับผมมองว่าสละการครอบครองแล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณดีเนี่ยกลับเข้าไปที่ห้องแล้วก็เปิดประตูห้องเนี่ยผมมองว่าทำได้เป็นการกลับเข้าครอบครองของเจ้าของทรัพย์นะครับไม่เป็นการบุกรุกนะครับส่วนการขนย้ายสิ่งของออกมานะครับก็ถ้าเก็บรักษาไว้ด้วยดีนะครับไม่ทำให้เกิดความเสียหายเก็บรักษาให้ครบถ้วนเนี่ยก็ผมก็มองว่าไม่ได้ผิดอะไรนะครับเอาไปขายได้หรือเปล่าผมมองว่าถ้าเทียบกับเรื่องการรักษาทรัพย์การบังคับคดีนะครับคือถ้ามันเป็นสิ่งของที่ เป็นของสดเสียง่ายเป็นของที่เสื่อมสภาพได้เร็วนะอันนี้จำเป็นต้องขายก็ขายแล้วเก็บเงินไว้ให้เขานะครับส่วนของอื่นที่มีลักษณะคงทนถาวรไม่เสียหายไปตามกาลเวลาเนี่ยผมมองว่าควรจะต้องเก็บรักษาไว้ให้นะแล้วก็เรียกเขามารับแต่ทีนี้ถ้ามันเป็นเวลานานมากนะครับก็อาจจะต้องจัดการด้วยความระมัดระวังนิดนึงนานมากในที่นี้ผมมองว่าเป็นปีนะเขาเรียกแล้วไม่มาเงี้ยก็อาจจะต้องเอาไปขายให้มีหลักฐานชัดเจนนะว่าขายสิ่งนี้ไปได้ราคาเท่าไหร่แล้วก็เก็บเงินไว้ให้เขา นะครับหรือว่าจะหักกบลบหนี้อะไรกันก็ว่ากันไปแหละแต่ว่าต้องควรจะต้องมีหลักฐานด้วยแหละว่าขายแล้วมันได้ราคาอะไรยังไงเท่าไหร่ครับโดยและ เพิ่มอีกอย่างนึงก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในสัญญาเช่ามันจะบอกอยู่แล้วแหละว่าถ้าผิดนัดไม่ชำระค่าเช่านานเท่าไหร่ก็ให้ถือว่าสัญญาเช่าเลิกกันหรือว่า ผู้ให้เช่ามีสิทธิ์ทำอะไรได้บ้างนะครับครับก็ไม่ผิดอะไรครับ
โดยสรุปก็คือฟันมาแล้วว่าทั้งสองท่านคุณมะเขือและคุณลอเลน
ค่ะ
คุณตอบถูกอีกแล้วเก่งมากๆเลยอะ ถามจริง อันเนี้ยเราตอบจากการเดาหรือความรู้
ความรู้สิคะ
เหรอในเมื่อมีคนตอบถูก2คนแบบนี้เราก็จะต้องใช้เจ้าแผ่นป้ายจิ๋วนี้อีกแล้วนะฮะ อ่ะเข้าใจกติกากันแล้วก็เลือกเลยฮะ คุณรอเล่น ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3คุณมะเขือรับรางวัลไปนั่นแปลว่าคุณมะเขือเป็นผู้ชนะในข้อนี้นะฮะ คุณมีสิทธิ์ฮะว่าคุณจะสลับสับเปลี่ยนหมายเลข Mystery Box ไหมเปลี่ยนกับเพื่อนๆเปลี่ยนกับทีมงานหรือว่าจะให้เพื่อนเปลี่ยนกันเองหรือจะอยู่เฉยๆ
เนื่องจากน้องแคมเนี่ย
อย่านะ
เขาแพ้บ่อยมากเลยอะค่ะให้น้องแคมเปลี่ยนเป็นเบอร์3
โอเคหลังจากนี้นะฮะคุณผู้ชมชาวเน็ตทางบ้านนะครับคุณก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับและอย่าลืมนะฮะของรางวัลใหญ่ของเรายังอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้มีคำถามมาฝากแน่นอนนะครับยังไงฝากติดตามและร่วมสนุกกันเยอะๆเลยนะครับทุกวันอังคารถึงวันจันทร์นี่คือเวลาตอบและเราจะปิดการตอบก็คือช่วงเที่ยงของวันจันทร์นั่นเองนะฮะของรางวัลในสัปดาห์นี้8รางวัลเหมือนเดิมนะฮะ3รางวัลแรกครับเป็น Voucher Home Pro มูลค่า 2,500 บาท3รางวัล อย่างที่2ครับ สิ่งนี้คือ e-voucher จาก Central Group นะครับ 1,000 บาท 5 รางวัล และคุณสามารถร่วมสนุกกันได้จนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 นะครับ และรางวัลใหญ่ที่ผมบอกไปจะมีผู้โชคดี 1 ท่านเท่านั้นที่ได้ครอบครองนะครับ คุณจะเป็นบุคคลที่น่าอิจฉามากๆเลย เพราะว่าของรางวัลของเราก็คือ Gift Voucher Home Pro มูลค่า 10,000 บาท ยังไม่พอเรามี gift card Home Pro Service มอบให้อีก 10,000 อยากได้ก็ต้องกดติดตามกันไว้ในแฟนเพจ Facebook ของ DDproperty นะฮะ ข้อนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของที่ดินนั่นเอง ไม่ทราบว่าในที่นี้มีใครมีที่ดินถือครองเอาไว้อาจจะอยู่ต่างจังหวัดแต่ตัวอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมีไหมฮะ
มีไหมคะพี่
จากเชียงใหม่ถึงปัตตานีเนี่ยต้องบอกเลยว่า
เป็นที่เรา
เป็นของคุณเหรอ
ที่คนอื่นค่ะ
จะพูดทำไม
พูดเฉยๆใช่ค่ะ
เป็นการบ่งบอกว่าไม่ใช่ของเรา โอเคเท่ากับว่าแต่ละคนก็คือไม่ได้มีที่ดินที่ต่างจังหวัดเลย
ไม่ได้มีฮะ
แต่ข้อนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของที่ดินนะฮะ เราจะถามคุณว่าคุณเอ็มเนี่ยมีที่ดินมรดกในต่างจังหวัดแต่คุณเอ็มทำงานและอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครไม่ค่อยมีเวลากลับไปดูแลเท่าไหร่แถมยังต้องจ่ายค่าภาษีที่ดินซึ่งอยากจะคิดขายก็เลยทำป้ายติดเอาไว้ประกาศว่าตรงนี้เนี่ยที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยากขายนะแต่ยังไม่มีใครติดต่อขอซื้อคุณคิดว่าตัวช่วยที่คุณเอ็มต้องมีในการจะขายที่ดินแปลงนี้คืออะไร และเพราะอะไรถึงต้องใช้ตัวช่วยนี้ครับเอาใครตอบก่อนดีคุณสองคนชนะเป่ายิงฉุบกันไหมใครตอบก่อน
อ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะ
รู้เรื่อง
เธอตอบ
คุณมะเขือ
ใช้เอเจนต์ค่ะ
เฮ้ยคุณเห็นเฉลยเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
ใช้อะไรตัวช่วยอะไรอ่ะมันต้องมีอะไรทุกคนก็ใช้เอเจนต์หมดแหละ
หรือเขาโกง เอเจนต์
เออ
ก็คือเขาอาจจะช่วยอำนวยความสะดวกในแง่ของการประกาศต่างๆทั้งป้ายตั้งลงประกาศเองในโลกโซเชียล
มันจะใช้อะไรวะ ลง DDproperty ไง
เออ
ลงประกาศเลยค่ะโกโก้
ง่ายๆแบบนี้ทำไมไม่คิดได้ตั้งแต่แรก
โอ้
ลง DDproperty
เก่งเลยอ่ะ
ใช่ค่ะลงประกาศใน
ล
DDproperty ค่ะ
งเองหรือว่าผ่านเอเจนต์
ได้หมดค่ะเพราะที่นี่เขาเลิศมาก
เรื่องอะไรบ้าง
ไปลงกับ
โหขยี้ด้วยขยี้ด้วย
อสังหา นี่ลงคอนโดที่อยู่ตอนนี้ก็คือผ่าน DD Property เพราะว่าเขามีที่นาที่ดินบ้านคอนโดวังเขาขายหมดเลยมีหมดเลยเขามีเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์อะไรคะ
เออ เขามีเว็บไซต์ด้วยนี่
cuhome.ddproperty.com สรุปว่าคุณตอบว่าลงประกาศกับ DDproperty
เออ
ใช้ DDproperty เป็นเครื่องมือ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะคุณลอเลน
เหมือนเขาเลยค่ะ
โอ้โหคุณลอก
เพราะรู้สึกว่าเป็นคำตอบที่น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายแน่ของข้อนี้
คืออย่างน้อยๆตอบไม่ถูกกูรูเฉลยมาผิดแต่ถูกใจลูกค้าแน่นอน
ก็จะต้องพูด ชื่อของ DDproperty ขึ้นมาก่อนเพราะมันเป็น EP จบแน่นอน
งานเราต้องมีต่อแน่นอน
ก็คือสรุปว่า
ประกาศใน DDproperty ค่ะ
DDproperty เหมือนกันและคุณแคมมนัสวีคุณว่ายังไง
เหมือนกันเลยฮะ เหมือนกันเลยฮะ DDproperty ดีที่สุด
โอ้โหเรียกว่าประจบประแจงกันเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ละคนนะ
นะฮะ ใช่ ถ้าบ้านที่ผมอยู่ก็ผ่าน DDproperty เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
สรุปทุกคนตอบไปในทิศทางเดียวกันว่าเลือกลงประกาศหรือว่าใช้ DDproperty เป็นเครื่องมือในการช่วยประกาศขายที่ดินแปลงนี้นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ฝากติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับรายการของเราดีที่รู้ by DDproperty นะครับรายการที่จะทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะครับแล้วก็ฝากติดตามในช่องทางเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือทางเว็บไซต์ cuhome.ddproperty.com นั่นเองเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ดีที่รู้ by DDproperty นะครับ